ภูมิใจมาก น่ารักนะครับ ซูมเข้ามาเล็ก
เราถ่ายแล้วสดแล้ว
อืม
กินได้
โอ้แค่นี้ผมก็ตายแล้วนะเนี่ย
เอาผมใส่ฟัน อ่ะ เดี๋ยวผมฝากฟันไว้ก่อนนะครับถ้างั้น ขอหน้าถือกันแป๊บนึง
ไม่อะไรเลยเหรอ ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ นี่มันวาซาบินะเว้ย
มันก็มีนิดนึงอ่ะ
โอ้ยตายตายนี่ต้องปรบมือเขาเลยนะท่านน
ข้อไหนมากที่สุดเลยนะ
โดนหมดแล้วครับโดนหมดเลยสามอันนี้
แล้วคุณไม่ชอบอันไหนที่สุด
แต่ชอบสุดคือยืนตากแดด
ชอบสุดเหรอ
ไม่ไม่ชอบสุด
อ๋อ
แต่แต่ที่ไม่ชอบมากกว่าคือเหตุผลครูด้วย คือเราถามว่าทำไมต้องยืนต้องยืนตากแดดนานขนาดนี้เป็นชั่วโมงเลยครูบอกโอ้ถ้าแค่นี้อดทนไม่ได้โตไปจะเป็นอะไรกันเราก็คิดในใจเราโตไปเป็นกระบองเพชรเหรอ
มันร้าย นนท์มัน
สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ เป็นการยื่นพวงมาลัยที่ไม่มี inner อะไรเลยนะครับ ยื่นแบบอ่ะเอาไป
เฮ้ย
อยากใช้ชีวิตแบบนี้บ้างแบบรู้สึกว่าเงินเหลือๆแล้วก็ เอ๊ะวันนี้ขารองโต๊ะไม่เท่ากันเอาแบงค์สองพันนะครับยัดเข้าไปนะครับ นี่คือแบงค์พันเลยเหรอครับสุดยอดเฮ้ย เดี๋ยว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  ไม่ทราบว่าต้องการอะไรเป็นพิเศษครับ หนึ่งปีที่ผ่านมาผมมีการเปลี่ยนแนวเพลงของผมนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมอาจจะแอบรักคนคนหนึ่งต่อไปไม่ไหวแล้วครับ เพราะนั้นผมก็เลยเปลี่ยนแนวเพลงของผมให้เข้ากับคอนเซปต์ใหม่ที่ผมตั้งไว้กับพี่แทนลิปตานะครับ นั่นก็คือคอนเซปต์ที่มีชื่อว่าแอบชอบได้แค่ครั้งแรกแต่ถ้าแอบแซบนี่ได้หลายครั้งนะครับ อะไรนะฮะ แบ่งมาใช้ได้ไหมโอ้ผมรวยมากครับโง่ด้วยอยากได้คนมาหลอกมากช่วงนี้ อ๋อทีมงานชอบทีมงานชอบ เนี่ยเวลาเราเดินเราเดินผ่านผู้หญิงเราพูดเขาเลย เออช่วงนี้รวยมากเลยแล้วโง่ด้วยเนี่ยช่วงนี้อยากได้คนมาหลอกจังเลย เนี่ยเวลาเวลาเดินผ่านนะเวลาเดินผ่านกันเดี๋ยวนี้อย่างนี้เลยเขาก็จะเดินกลับมาเลยเรียนหนังสือสิคะ เคยเล่นแล้วฮะไม่ work เจ็บด้วยนะครับอย่าไปเล่นเลยนะครับ เนี่ยผมพยายามให้ให้ look ของผมมันอยู่ในคำว่านักร้องพวกคุณก็พาผมออกทางตลอดถ้าแม่ดูอยู่ก็จะบอกว่ารักแม่มากๆนะครับไม่มีแม่ไม่มีบอดี้สแลมนะครับ
ไม่มีนนท์ ไม่มีนนท์มาไงวะเนี่ย ไม่มีแม่ไม่มีนนท์
เห็นประโยคมันดูแบบ มันดูเท่ดีอะ
เหรอ
ผมก็อยากพูดบ้าง
ไม่มีทุกคนไม่มีบอดี้สแลมอย่างเงี้ย
มันมีทุกคำไม่มีบอดี้สแลมตรงนี้นะครับคนไทยทุกคนครับ คนไหนคนไทยคนไหนคนไทย กลับไปเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะ พอแล้ว
นึกว่าจะเล่น
นี่ก็หาเรื่องให้คนในวงการเกลียด ไม่ห้ามอะไรกันเลย
นนท์มา
เหมือนเหมือนได้ยินมอไซค์ผ่านมองแม่
เออ นี่
อันนี้อันนี้คือเสียงมอไซค์
อันนี้เราหยอกกันเอง
มันไม่เข้าจังหวะเนื้อเสียงที่มันควรจะเป็นตามที่ลิปซิงค์จริง ๆ นะฮะ
ไม่จริง เอางี้เลยพี่บอกเลยว่าถ้าคนนี้เพี้ยนนะพี่เอาพรหมจรรย์มาเป็นเครื่องเดิมพัน
นี่คุณจะท้าฉันเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เราสามารถเดิมพันในสิ่งที่เราไม่มีได้แล้วเหรอฮะ ที่เขาร้องไม่เปิดปากเราเลยรู้สึกว่าเสียงที่เขาลิปซิงค์ออกมาไม่ใช่เสียงเขาเอง
ครับ
ถ้าว่าเพี้ยนครับ
ผมว่ามันอะพี่
หมายถึงร้องเพี้ยนนะ สติเพี้ยน กาครับ
สกาน้องถอนหายใจแล้วยิ้มมุมปากนิด
ๆด่าพ่อผมอีกแล้วเหรอฮะ
ไม่ใช่ยัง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 
ด่าพ่อรอบนี้เอาแม่มาขอเลยนะครับ วิธียิงให้ตรงใช่ไหมเรายิงไม่ตรงใช่ไหมเพราะว่าบางทีเนี่ยยางเนี่ยไม่เท่ากันซ้ายขวา สมมติ ยางข้างซ้ายมันสูงกว่า เราก็ต้องเผื่อลูกเนี่ยไปอีกด้านหนึ่งเพื่อถ่วงมาเพราะเรายิงเนี่ยถ้ามันด้านไหนที่มันสั้นกว่ามันจะเหวี่ยงกลับเข้าไปหา